ผมก็นั่งอยู่ลุกขึ้นเพิ่นบ่าเพิ่นดึงแขนผมไป
ค่ะ
มาหนีเพิ่นบ่าหยังน้อย่าผมบ่าเออเพิ่นบ่ามาหนีเอาแขนมาหนีเพิ่นบ่า
อืม
เพิ่นก็ทุ่มน้ำหมากลงนี่ล่ะพื้น
ค่ะ
เพิ่นก็ดึงแขนผมไปแขนข้างผมพิการนี่ครับ
อืมค่ะ
ทุ่มน้ำหมากลงพื้นนี่แหละครับ
อืม
เพิ่นเกี่ยวหมากแดงยิงคืงเนาะครับ
ค่ะ
ผมก็เอาหยังน้อย่ายผมว่ามานี้เพิ่นว่าหยังเด้อผมว่า
ค่ะ
เพิ่นบ่มักบอกเด็กอันนะครับเพิ่นได้เขียนใส่แขนให้ผม
เอาเพิ่น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เป็นจังได๋ก็ค่ะบ่แอม
ครับผมอุ้ยน้ำมันนี่
ค่ะ
ฝันแม่นครับ ที่สำคัญนี่งวดนี่แห้งไฮเด็ดเป็นว่า
โอ้ฝันแม่นแม่นจังไหนเนาะค่ะ
อันส่วนมากสิมีผียามาหาครับ
ค่ะ
ฝันแม่นครับ
แม่นแม่นนี่คือแบบได้เป็นตัวบ่คะ
ได้เป็นโตครับ แบบบ่ต้องแปลเลย
ครับ
อืม
ให้เป็นโตจะจะจังๆเลยครับ
ครับ
งวดนี้ที่เบ้าแอมมาทงมาติดตามนี่ผียามาหาครับเมื่อวันก่อนนี่วันพระคืนวันพระ
ค่ะ คืนวันพระ
ผียา ครับ
อ่ะมาฟังจากปาก
ค่ะ
มาฟังของน้าหม่ำครับ
ของ กับน้ำหม่ำน้ำกันนะครับเนาะว่าเพิ่นฝันแบบใดนะครับ
เป็นจังไดก็ค่ะน้าหม่ำตามที่
มือวันพระนะครับ
เราแอมเล่า
ครับ
ผมฝันเห็นยาลงมาจากคุณนะครับตอกซ้อนนะครับเพิ่นเสียมาโดนเลยล่ะครับเพิ่นเขี่ยวหมากมาครับเพิ่นมักเขี่ยวหมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผู้เฒ่านะครับ
ค่ะ
มาผมก็นอนอยู่บ้านหน่อยผมนั่นนะครับ
ค่ะ
ผมก็นั่งอยู่ลุกขึ้นเพิ่นบ่าเพิ่นดึงแขนผมไป
ค่ะ
มาหนีเพิ่นบ่าหยังน้อย่าผมบ่าเออเพิ่นบ่ามาหนีเอาแขนมาหนีเพิ่นบ่า
อืม
เพิ่นก็ทุ่มน้ำหมากลงนี่ล่ะพื้น
ค่ะ
เพิ่นก็ดึงแขนผมไปแขนข้างผมพิการนี่ครับ
อืมแขนเป็นจังไดค่ะน้าหม่ำ
เออเกี่ยวกับรถส้นนะครับ
ขอขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ
อืมอุบัติเหตุเปล่ะครับ
แม่นครับไปเที่ยวบุญไปยโสมาครับ
อืม ครับอืม
ขากลับรถส้นกันครับก็เลยพิการครับ
อ๋อ ขออนุญาตนะพี่น้องเนาะ
อืม
ครับการตายแล้วฟื้นอยู่นะครับ
เพิ่นเห็นหอดเพิ่นเพิ่นเพิ่นเห็นหอดยมทูตเพิ่นนี่ครับตอนตายน่ะ
ที่ อันนี้เขาเรียกว่าที่มาของฉายาของ
น้ำหม่ำตายแล้วฟื้น
น้าหม่ำตายแล้วฟื้น เกิดจากอุบัติเหตุตรงนี้บ่ค่ะ
ครับ ครับผมแม่นครับ
โอ้ มันเป็นจังไดล่ะคะน้าหม่ำ
ครับนี่ละ
ไปเห็นยังไงครับ ที่ขึ้นตอนช่วงหมดสติ
โอ้ที่ ขึ้นไปตอนถลบสลายนอนบุงูสตินะครับ
ครับ
ฝันเห็นนี่ล่ะผีญาผีปู
ครับ
ผีพ่อผีแม่อายน้องเพิ่นเสียนะครับ
ครับ
เพิ่นไปเฮ็ดบ้านในเทิงสวรรค์นะครับ
ครับ
บ้านเป็นหลังหน่อยๆก็ตอบกระแตบนะครับ
อืม
เห็นผู้เพิ่นเสียเบิดครับอยู่เทิงหันครับ
แสดงว่าเห็นหมดทุกคนอยู่เนาะที่เพิ่นตายไปเนาะเพิ่นเสียชีวิตไปเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ ครับ
อืม ค่ะ
ก็ผมก็อ้าวคือฝันไปอย่างที่น้อ <laughs> เพิ่นสีมาให้มิดให้โซ่บ่จักครับ
ค่ะ
ก็หลังจากมือนั่นในวันพระนั่นนะครับ ผมมานอนอยู่บ้านหน่อยผม
ค่ะ
ฝันเห็นว่าเนี่ยผีญาลงมาครับ
พี่ยามาหาอีก
ครับลงมาผู้เดียวครับ
ค่ะ
เกี่ยวหมากมาที่มาดึงแขนผมนะครับ
มาแล้วก็มาดึงแขนน้าหม่ำ
ครับ
ค่ะ
ผมน่ะหมากลงพื้นนี่แหละครับ
อืม
เป็นเกี่ยวหมากแดงยิงคืงเนาะครับ
ค่ะ
ผมก็เอาอิหยังน้อยายผมว่า มานี้เพิ่นว่า อิหยังเด้อผมว่า
ค่ะ
เพิ่นบ่มักบอกเด็กอันนะครับเพิ่นได้เขียนใส่แขนให้ผม
เอาเพิ่นมักเพิ่นมักมักมาบอกเลขแมันบ่ค่ะเพิ่นเคยมาบ่ค่ะ
แม่นครับ เพิ่นเคยมาอยู่ครับ
อ๋อค่ะอ๋อเพิ่
เพิ่น
แต่เพิ่นบ่เคย
นเคยมาอยู่
เพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมาส่วนมากนี่เพิ่นจะเพิ่นจะเขียนให้เลยเพิ่นเพิ่นจะบ่เว้านะครับ
บอก ครับ
เพิ่นจะเขียนให้เลย
เพิ่นบ่มักเว้านะเพิ่นอยู่ในธรรมะธัมโมนะครับ
อ๋อคือเว้าบ่ได้
ครับ
ก็เลยต้องเขียนเอา
ต้องเขียนให้เอาครับ
แม่น
เพิ่นมาให้จักงวดแล้วนะหม่ำ
เพิ่นแต่กี้เพิ่นก็มาให้อยู่เรื่อยเลยครับ
อืมให้เขียนให้เป็นโตเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับ ถูกๆกันอยู่เลยครับแต่กี้
ตรงตรงเลยบ่ค่ะ
ครับ
โอ้
เพิ่นเอามือเขียนคือเป็นน้ำหมาก
เป็นน้ำหมากเขียนใส่แขน้ผมนี่
โอ ครับ แสดงว่าเพิ่นเอาเอาน้ำหมากกับแตะ
ครับ
อ๋อเอามือแตะใส่น้ำหมากก็มาเขียนใส่แขน
ครับแม่นครับ
เพิ่นเขียนให้จักโตแล้วครับ
งวดนี้
เพิ่นครับหมอนี่เพิ่นลงมาเพิ่นเขียนให้ผมเก้าหนึ่งหาครับ
เก้าหนึ่งห้าเขียนเขียนใส่แขนมองใดค่ะ
เพิ่นเขียนให้สามโต
นี่ครับแขนข้างพิการนี่
น้าหม่ำ
โอ
ครับข้างซ้าย
้
อ๋อข้าง
ครับ
ครับเพิ่นเป็นห่วงเนาะครับเนาะ
นี้แล้วพี่น้องค่ะ
ครับ
โอเค
เพิ่นก็อยากมาเบิ่งผมนะครับ
ครับ
อ๋อก็อาจจะเป็นห่วงน้าหม่ำเนาะเพราะว่าน้าหม่ำก็เกิดอุบัติเหตุนะคะพี่น้องก็แขนข้างนี้ก็อาจจะใส่งานบ่ได้เต็มร้อยเนาะค่ะเนาะ
ว่าอัน ครับแต่ ครับ ครับผม
ขาอีกข้างหนึ่ง
กำได้อยู่บ่ค่ะน้าหม่ำ
กำได้อยู่ครับ
โอ้แต่ว่ากะจับบ่ได้เต็มร้อยแม่นบ่
แต่มัน ครับเพราะมันดุดนะครับ
มันมันมันหลุดบ่เขาจะได้
มันมันมันรุดหรือหักแล้วครับนั่น
ครับ มันดุดครับ
อ๋อมันมันหล่นมันหย่นลงเนาะ
ครับครับยนครับ
ขาเราก็ใส่เหล็กด้วยนี่
เอาใส่เล็กวะน่ะ
ครับขาใส่เหล็ก
ครับ
โอ้ขอโทษขอไปเด้อถ้าทายเอฟซีเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับขอโทษขออภัยนะสาธุสาธุ
นะคะบ่แน่ได้เพราะว่ายาเพิ่นอาจจะมาให้โชคให้ลาภก็อยากซอยเพราะว่าบางเทื่อเพิ่นอาจจะหารายได้บ่มีรายได้ก็อยาก
ครับ ครับผม
ครับ
บอกโชคทางนี้ก็เป็นได้เนาะน้าหม่ำเนาะ
แม่นครับ
ครับ
ผมทำมาหากินกับบ่ไรนะครับ
ตอนนี้น้าหม่ำเฮ็ดงานอีหยังเนาะค่ะ
อยู่แตะบ้านอยู่กับเอื้อยกับน้องครับ
อืม
อาศัยเขาแหละครับ
ก็คืออาศัยเขา
ครับ
แต่ว่าถ้าแม่นว่าอั่นสมมติว่าได้โชคมานี่น้าหม่ำได้บอกพี่บอกน้องอยู่บ่ค่ะ
บอกอยู่ครับ
มีคนถือนำบ่ค่ะ
แต่กี้ก็มีคนถือนำอยู่ครับ
อืม บอกเขาเจ้าแม่นบ่ค่ะ
ครับ
แต่ว่างวดนี้นี่ เพิ่นก็เขียน
เพิ่นเขียนนี่นะครับแต่สามตัวครับเก้าหนึ่งห้าครับ
เขียนใส่แขน เขียนใส่แขนสามตัวเก้าหนึ่งห้าเป็นหน้าหมากแดงๆจึ้งครึงเลยบ่
ครับ ครับ แม่นครับ หมากข้ามหมากเพิ่นนี่แหละครับเพิ่นเขียวหมากมันแดงเนาะครับ
ค่ะ
ขึ้นบ่ลบจากแขนผมเลยครับเพิ่นเขียนลง
ชัดเจนได้ป่ะฮะหน้าหม่ำเขาจังได
ครับ ผมจนแบบหมายในความฝันสั่นเบิดแล้วครับ
น้าหม่ำได้ถามได้เว้าหยังกับเพิ่นบ่ค่ะ
บ่ครับ อยากอยากเพิ่นเขียนเลยครับคือจังเพิ่น นิมิตไปจังไดบ่ครับ เขาบ่เห็นเพิ่นเลยครับ
หายไปเลยบ่ค่ะ
ครับ
หมายความว่าเฮาฝันแล้วก็เฮาก็ตื่นบ่เฮาจังได
ก็ตื่นครับ ตัวนี้แหละครับผมก็เลยเอาฝันตัวนี้ผมนึกว่าความจริง ตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่ตอนเพิ่นวันเสียผมเคยตำหมากเพิ่นเขียวนะ
อ๋อน้าหม่ำตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่เคยดูแลเพิ่นตามหมากให้เพิ่นเคี่ยว
ครับ แม่นครับ
เพิ่นก็เลยสิเป็นห่วงเฮาเนาะ
แม่นครับ
ว่าจังไดเนาะค่ะเนาะ
เก้าห้าหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งห้า
เก้าอีหยังก็ค่ะเลขหยังก็
เก้าหนึ่งห้า
สามตัวเขียนใส่ที่แขนนะคะท่านผู้ชม เลขหยังก็ค่ะ
เก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้านะคะท่านผู้ชม
ครับ
อ่ะอันนี้ก็สิเป็นแนวทาง
เพิ่นบอกสามตัวแค่นี้บอกครับ
ครับ
อืมครับ
ทุกครั้งเพิ่นสิให้สองให้สามน่ะ
เพิ่นมาทั้งเทื่อก็สองครับ
แต่ว่าทุกครั้งนี่จะเขียนใส่แขนตลอดบ่
แม่นครับ
ค่ะแต่ว่าสิบ่บอกสิบ่เว้าอิหยังบ่
บ่ครับเพิ่นคนอยู่ในศีลในธรรมนะครับ ถ้าเพิ่นบอกเพิ่นก็สิย้านมันผาดมัน ไปทางอื่นนะครับ
มันบอกบ่ได้เนาะหรือว่ามันจะเคลื่อนหรือ
แม่นครับ
ครับ
เปล่า
ครับผมก็ว่าอย่าง
จะเป็นไปได้
แม่น
นั้นแหละ
เนาะ
แม่น
ครับ
งวดก้อนๆนั่น
ค่ะ
ผีย่ายผู้นี้เอาปลามาให้หาตัวนะมันก็ใส่แปดหา
ครับ
บ่
ปลากับแปดปลาหาตัวก็หาใส่แปดหาก็จังๆครับเจตังครับ
เข้าตรงๆเลยบ่
ครับ
อืม สุดยอดเลยพี่น้อง
นี่แหละ
ครับ
นะคะเมื่อมาเนาะถ้าแม่นว่าสู้ว่าหมาเนาะบ่แอมเนาะ
ครับผมครับ
กะบ่หม่ำอันหน้าหม่ำเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงเนาะเขาเอิ้นเนาะเทื่อเฮาได้ซอยเหลือเพิ่นเด้
ครับครับผม ครับแมนครับ
เนาะค่ะ
ครับ
หน้าหม่ำเพิ่นก็ซอยเหลือบ่ตัวเองบ่ค่อยได้หลายกระโดดนะคะ
ครับ
ถ้าแม่นว่าโศกหมานก็คิดว่า เอฟ ซี คงสิบ่ลืม
ครับแมนครับ
เนาะ มื่อนี้เดินทางมาตามความฝันของน้าหม่ำครั้งแรกนะคะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวรอดูตัวเลขก่อนนะคะ โชว์นิดนึง
นะครับเป็นความฝันของน้าหม่ำนะครับเพิ่งกับฝันบ่ได้หลายโตนะครับ ผีญามาบอกเป็นแม่ญานะครับเนาะ
ครับ
อืมนะครับเพิ่นเพิ่นมาบอกเพิ่นเขียนใส่แขนให้นะครับอนามาเขียนใส่แขนให้แดงจริงครึ่งนะสามตัวเก้าหนึ่งห้านะครับให้ตัดวินวินนะครับเด้อเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าห้าเก้าเก้าห้านะครับและห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
น้าหม่ำขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม